สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับแดดร่มลมแผ่วครับเรียกร้องมาเยอะเมื่อไหร่พี่ปาเมื่อไหร่ไร่อรหันต์จะจัดอบรมให้มันตรงเสาร์อาทิตย์มั่งนะครับจัดให้แล้วครับรอบนี้ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม วันที่ ยี่สิบสี่ อีก สี่ วันนะครับอีก สี่ วัน ฟรีอบรมที่ไร่อรหันต์เราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า รีบสมัครด่วนครับจะเต็มแล้วนะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสนะครับก็เรื่องราวต่างๆที่ไร่อรหันต์ทำอยู่ตลอดสิบกว่าปีนะครับที่เราทำเกษตรอยู่นะครับก็พอมีประสบการณ์แบ่งปันกันนะครับหลายคนถามไทยมาจัดตรงเสาร์อาทิตย์บ้างพี่นะครับทำงานประจำอยู่นะครับทำงานโรงงานทำงานประจำเป็นข้าราชการอยู่หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับวันธรรมดามาไม่ได้จะมีสักครั้งไหมเสาร์อาทิตย์จัดให้แล้วนะครับยี่สิบแปดที่จะถึงนี้นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาสองห้าหกสามตรงวันเสาร์พอดีนะครับรอบนี้นะครับคนสมัครเข้ามาเริ่มเยอะแล้วนะครับรีบสมัครเข้ามานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้าหรือทักมาทาง Messenger หรือทักมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะพร้อมจำนวนสมาชิกที่จะเข้าร่วมอบรมกี่คนนะครับรอบนี้เป็นรอบเสาร์สุดท้ายของปีละนะครับจัดต่อไปมันจะไม่ตรงเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของปี สองห้าหกสาม แล้วเราเดินทางมาถึงโครงการ สิบสี่ ฟรีอบรมเราทำมาตั้งแต่โครงการ หนึ่ง โครงการ สอง ตั้งแต่หลังโควิดนะครับจนถึงโครงการ สิบสี่ ละนะครับก็ เป็นการสานต่อนะครับศาสตร์พระราชาการเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับถ้าใครมีจิตใจมาทางนี้ มือใหม่อยากจะทำเกษตรนะครับก็เข้ามาได้ครับไร่อรหันต์เนาะศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับก็วินวินชอบทางนี้นะครับรักทางนี้ก็เข้ามานะครับตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยถึงอย่างแน่นอนจัดให้แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดนะครับมือใหม่ต่างๆหนุ่มสาวโรงงานนะครับพนักงานออฟฟิศนะครับเอ่อข้าราชการนะครับกำลังจะตกงานกำลังจะออกจากงานกำลังจะ early ตัวเองนะครับหรือกำลังจะเกษียณจะมาทำเกษตรมันต้องเริ่มต้นแบบไหนต้องเริ่มต้นอย่างไรนั่นคือมือใหม่จะเริ่มต้นอย่างไรดีนะครับพอเริ่มต้นเป็นปุ๊บทำต่อไปทำอย่างไรถึงจะไม่เป็นหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ธกสหรือเป็นหนี้ใครก็ตามแต่นะครับทำเกษตรมันต้องไม่เป็นหนี้นะครับถ้าทำเกษตรแล้วเป็นหนี้แสดงว่าผิด เข้ามาหาเราก่อนมาพูดมาคุยกับเราก่อนนะครับเนาะมาดูเรื่องราวที่เราทำก่อนนะครับทำไมเราไม่ได้เป็นหนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดจัดให้แล้วนะครับแล้วเจอกันตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยรับจำกัด